การออกแบบชุดโปรแกรม ชุดโปรแกรมการพัฒนาตน A รู้จักตัวเอง ชุดโปรแกรมการพัฒนาตน B ปรับวิธีคิดเปลี่ยนชีวิต ชุดโปรแกรมการพัฒนาตน C เข้าใจตนเข้าใจผู้อื่น ชุดโปรแกรมการพัฒนาตน D สร้างเป้าหมายใหม่ ชุดโปรแกรมการพัฒนาตน E ความสุขและความสำเร็จ ชุดโปรแกรมการพัฒนาตน M พัฒนาจิตและปัญญา กิจกรรมคิดดีพูดดีทำดี เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโปรแกรมนำผลการเรียนรู้ไปฝึกปฏิบัติ องค์ประกอบของกิจกรรม ได้แก่ 1. แนวคิด สาระสำคัญ เนื้อหา 2. วัตถุประสงค์ของกิจกรรมเชิงพฤติกรรม 3. ระยะเวลา 4. สื่อ อุปกรณ์ 5. วิธีการดำเนินกิจกรรม 6. การวัดและการประเมินผล กิจกรรม ผู้วิจัยได้กำหนดกรอบแนวคิดโปรแกรมการพัฒนาตนตามหลักพุทธจิตวิทยา เป็นลักษณะของชุดโปรแกรมจำนวน 6 โปรแกรม จัดเป็นกิจกรรม 13 กิจกรรม ใช้เวลากิจกรรมละ 60-120 นาที รวมเวลาการทำกิจกรรมในโปรแกรมทั้งหมด 24 ชั่วโมง ในระยะเวลา 3 วัน 2 คืน ในการทำโปรแกรมระยะที่ 1 มีรายละเอียดดังต่อไป กิจกรรมที่ 1 การบรรยายพิเศษหัวข้อการพัฒนาตนให้มีความสุขของบุคลากรสายวิศวกรรม วัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้าร่วมอบรมเข้าใจหลักธรรมกับการพัฒนาตนในยุคไทยแลนด์ 4.0 เทคนิคที่นำมาใช้ในการฝึกกิจกรรม คือการบรรยาย การสรุป แนวคิดหลัก หลักธรรมสู่ความสุขและความสำเร็จตามหลักพุทธจิตวิทยา กิจกรรมที่ 2 ความคาดหวังและความกังวล แนวคิดหลัก ละลายพฤติกรรม ทำให้เกิดความคุ้นเคย เทคนิคที่นำมาใช้ในการฝึกกิจกรรม 1. การตั้งคำถามฝึกวิธีคิด 2. กิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ 3. เกมส์ 4. การสะท้อนความคิด 5. การสรุป วัตถุประสงค์ เพื่อผ่อนคลายความกังวล ความหวาดกลัว กิจกรรมที่ 3 เข้าใจพื้นฐานของการพัฒนาตน วัตถุประสงค์ เข้าใจลักษณะการพัฒนาตนที่ดี และแนวทางการพัฒนาตน แนวคิดหลัก แรงจูงใจใฝ่สัมฤทธิ์ อิทธิบาท 4 ทักษะไทยแลนด์ 4.0 จรรยาบรรณวิศวกรรม เทคนิคที่นำมาใช้ในการฝึกกิจกรรม 1. การตั้งคำถามฝึกวิธีคิด 2. การระดมสมอง 3. บทบาทสมมุติ 4. การอภิปรายกลุ่ม 5. การสรุป กิจกรรมที่ 4 การสร้างเสริมการรับรู้ความสามารถของตน วัตถุประสงค์ เสริมสร้างการรับรู้ความสามารถแห่งตน การกระตุ้นหรือการชักจูงใจเกี่ยวกับความสำเร็จ แนวคิดหลัก รับรู้ความสามารถแห่งตน หลักภาวนา 4 เทคนิคที่นำมาใช้ในการฝึกกิจกรรม 1. การตั้งคำถามฝึกวิธีคิด 2. การระดมสมอง 3. บทบาทสมมุติ 4. การอภิปรายกลุ่ม 5. การ
กิเลสผมก็ไม่ขยันแล้วผมก็ไม่อดทนแล้วครับผม สุดท้ายเมื่อทุกคนอยู่ในบริษัททำทุกอย่างหมดแล้ว ลืมไปข้อหนึ่งธรรมะ ธรรมะธรรมะตัวนี้ธรรมะธรรมะ ก็คือธรรมะ ที่ขัดกล่อมจิตใจให้ทุกคนเป็นคนดีนะฮะ
กิจกรรมที่ 5 การเจริญจิตภาวนา วัตถุประสงค์ เพื่อสร้างความเข้าใจในชีวิต และวิธีค้นหาความสุขของชีวิต สร้างความศรัทธาในพระพุทธศาสนา แนวคิดหลัก การเจริญจิตและปัญญา ไตรสิกขา ภาวนา 4 เทคนิคที่นำมาใช้ในการฝึกกิจกรรม 1. การบรรยาย 2. การลงมือปฏิบัติ 3. การ กิจกรรมที่ 6 บริหารกายบริหารใจ แนวคิดหลัก การเจริญจิตและปัญญา ไตรสิกขา ภาวนา 4 เทคนิคที่นำมาใช้ในการฝึกกิจกรรม 1. การลงมือปฏิบัติ 2. การสรุป วัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างสมดุลของร่างกายและจิตใจ เพื่อผ่อนคลายร่างกายด้วยกิจกรรมเคลื่อนไหว กิจกรรมที่ 7 เทคนิคการหยุดความคิดวิบัติ วัตถุประสงค์ สำรวจความคิดที่ทำให้เกิดทุกข์ในชีวิตประจำวัน แนวคิดหลัก โยนิโสมนสิการ การฝึกสติ เทคนิคที่นำมาใช้ในการฝึกกิจกรรม 1. การตั้งคำถามเพื่อฝึกวิธีคิด 2. การระดมสมอง 3. บทบาทสมมุติ 4. การอภิปรายกลุ่ม 5. การสรุป กิจกรรมที่ 8 คิดบวก บวกคิดสู่ความสำเร็จ วัตถุประสงค์ กระตุ้นแรงจูงใจในการทำงานร่วมกัน แนวคิดหลัก โยนิโสมนสิการ อิทธิบาท 4 เทคนิคที่นำมาใช้ในการฝึกกิจกรรม 1. การตั้งคำถามฝึกวิธีคิด 2. การระดมความคิดเห็น 3. การสะท้อนความคิด 4. การอภิปรายกลุ่ม 5. การสรุป กิจกรรมที่ 9 การจัดการอารมณ์ วัตถุประสงค์ ทัศนคติต่อชีวิตและโลก การค้นหาวิธีการจัดการอารมณ์ในสถานการณ์ต่างๆร่วมกัน แนวคิดหลัก การให้คำปรึกษาตามแนวพุทธจิตวิทยา เทคนิคที่นำมาใช้ในการฝึกกิจกรรม 1. การตั้งคำถามฝึกวิธีคิด 2. การระดมความคิดเห็น 3. การสะท้อนความคิด 4. การอภิปรายกลุ่ม 5. การสรุป กิจกรรมที่ 10 สายใยรัก วัตถุประสงค์ ตระหนักรู้อารมณ์และความรู้สึกของตนเอง เข้าใจและยอมรับตนเอง เข้าใจผู้อื่น แนวคิดหลัก การให้คำปรึกษาตามกระบวนการทางพุทธจิตวิทยา เทคนิคที่นำมาใช้ในการฝึกกิจกรรม 1. การฟังด้วยความใส่ใจ 2. การตั้งคำถาม 3. การแปลความหมาย 4. การสะท้อนความคิด 5. การสรุป กิจกรรมที่ 11 สานเป้าหมาย วัตถุประสงค์ สร้างเป้าหมายตนเอง และเป้าหมายร่วมกัน แนวคิดหลัก อิทธิบาท 4 แรงจูงใจใฝ่สัมฤทธิ์ เทคนิคที่นำมาใช้ในการฝึกกิจกรรม 1. การตั้งคำถามฝึกวิธีคิด 2. การลงมือปฏิบัติ 3. การระดมความคิดเห็น 4. การอภิปรายกลุ่ม 5. การสรุป กิจกรรมที่ 12 การเสริมพลังสู่เป้าหมาย วัตถุประสงค์เพื่อการประเมินตนเอง เสริมสร้างพลังบวกในการทำงาน และการดำเนินชีวิต แนวคิดหลัก อิทธิบาท 4 เทคนิคที่นำมาใช้ในการฝึกกิจกรรม 1. การตั้งคำถามฝึกวิธีคิด 2. การลงมือปฏิบัติ 3. การระดมความคิดเห็น 4. การอภิปรายกลุ่ม 5. การสรุป
ก็ สุดท้ายแล้วเนี่ย ทุกคน นะครับที่อยู่ร่วมกันในองค์กรตรงนี้ทั้ง32คน ตะกี้เนี่ยเราพร้อมใจกันมันเป็นภาพที่ ผมไม่แน่ใจว่าคุณสิงห์เคยเห็นหรือเปล่าผมไม่เคยเห็นภาพนี้เกิดขึ้นมาเลย มันเป็นภาพที่ทุกคนบอกว่า เราจะทำตรงนี้ให้ได้ อันนี้
กิจกรรมที่ 13 หลักคิดสู่ความสำเร็จ วัตถุประสงค์ เสนอต้นแบบของบุคคลที่ประสบความสำเร็จในชีวิตและการทำงาน แนวคิดหลัก อิทธิบาท 4 โยนิโสมนสิการ เทคนิคที่นำมาใช้ในการฝึกกิจกรรม 1. การบรรยาย 2. การตั้งคำถาม 3. การสะท้อนความคิด 4. การสรุป ผลการพัฒนาโปรแกรมการพัฒนาตนตามหลักพุทธจิตวิทยาเพื่อเสริมสร้างสมรรถนะของบุคลากรสายวิศวกรรมในยุคไทยแลนด์ 4.0
ณตรงนี้ ที่ใจฉันสุข สุขเมื่อปล่อยวางความกังวล ไม่ไปที่ไหน ไม่ทำเรื่องใด เราจึงไม่ ต้องรีบเร่งณตรงนี้ ที่ใจฉันสุข สุขเมื่อปล่อยวางความกังวล จะไปที่ไหน จะทำเรื่องใด แต่เราก็ไม่ ต้องเร่งรีบ